ครับเรายังอยู่กันที่บ้านป้าซิวซิวนะครับ เดี๋ยวคุณป้าเขาจะพาไปชมอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้อง
สวยไหม
นอนได้ 4 ท่านนะครับ เสริม 1 ท่านเนาะ ตัวห้องนี้ จะอยู่ถัดจากห้อง
ห้องนี้มีระเบียงออกมาด้านนอกด้วย
อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ ตรงนี้มีระเบียงเปิดออกมาได้นะครับ
เลยค่ะ
ค้างคาวจะออกมาได้เลยนะคะ
มองเห็นภูเขา สวย
มองภูเขาสวยเห็นค้างคาวบินออกมา
อีกมิติหนึ่งนะครับ แบบอีกแบบหนึ่งเลย
แล้วก็ถ้าปีนี้จะมองได้ทุกทางทุก
ห้องนี้ราคา 1,200 บาทนะครับ
ด้านซ้ายด้านขวาจะมองเห็นหมดค่ะ
ก็จะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างห้องนะครับ ให้ดู นี่ครับ ก็มีอุปกรณ์ใช้งานประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เนาะแบบ เปิดระเบียงออกมาชมบรรยากาศข้างนอกได้ นี่ถ้าแบบ ช่วงฤดูฝนเนาะฝนหยุดตกเนี่ยมันจะเห็นไอหมอกสวยๆเลยนะ คิดว่าน่าจะบรรยากาศดีนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ จะแยกส่วนจากห้องนอนนะครับ ห้องน้ำอยู่ชั้นด้านล่างเนาะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ห้องน้ำมีให้2ห้องนะครับ แล้วก็ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นจุดที่สามารถทำอาหารกินเองได้นะครับ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ
เป็นห้องครัวนะคะ สามารถใช้ของในครัวได้ทุกอย่าง มีตู้เย็นให้ แล้วก็มีการน้ำร้อนมี <laughs> อันนี้จะเป็นช้อนจานนะคะ จาน อันนี้แก้วกาแฟค่ะลิ้นชักนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นช้อนนะคะ จะเป็นการน้ำร้อน การน้ำร้อนค่ะ
การน้ำร้อนโอเค
อันนี้เตาอบนะคะ เป็นให้เตาอบไอร้อน ค่ะ จะประมาณนี้ ของใช้กินน้ำอย่างเงี้ยใช้ได้ ลูกค้าสามารถใช้หยิบใช้ได้เลยค่ะ
ต้อง
ดอกไม้ของเรานะคะ กันแดดกันฝนไม่ค่อยได้แต่กันแดดได้แต่เวลาออกดอกก็สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านป้าซิวด้านหน้านะคะ สวยค่ะ มองภูเขาได้อย่างงามเลยค่ะ นี่อะค่ะ สุขเหลือเกินที่เนินมะปรางนะคะ มาเช็คอินที่ตำบลบ้านมุงนะคะ จะมีภูเขาสวยค้างคาวงามค่ะ มีจุดถ่ายรูปด้วย ประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล
<laughs> ไป
ค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้าต่างโบราณนะคะ อันนี้คือหน้าต่างโบราณค่ะ ค่ะ อันนี้คือประตูโบราณเปิดได้ด้วยค่ะ สวยจะเป็นจุดไฮไลท์ของป้าซิวซิวนะคะ จุดถ่ายรูปของป้าซิวเลยค่ะ บ้านพักป้าซิวซิวโฮมสเตย์นะคะ